เช็คฟีดแบ็กล่าสุดพิศวาสฆาตเกมเนื้อเรื่องก็เข้มข้นเรตติ้งก็ยังแรงยิ่งฉายยิ่งนัวสำหรับพิศวาสฆาตเกมทางช่อง 3 ที่นำแสดงโดยเจมส์ จิรายุ และจีน่า ญีนา รวมด้วยน้ำหวานภูริตาที่บทเด่นไม่แพ้พระนางโดย EP ล่าสุดความลึกลับและที่มาที่ไปของมีนาที่รับบทโดยน้ำหวานรวมไปถึงเรื่องราวความรักหลายโศกหลายเศร้าก็ทำให้แฟนๆละครหลายคนเฝ้าหน้าจอติดหนึบส่งให้เรตติ้งพุ่งถึงเลข 3 ได้สำเร็จโดยทำไปได้ 3.0 รอลุ้นสัปดาห์หน้าที่เรื่องราวเริ่มเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายว่าจะพุ่งไปได้มากกว่านี้อีกแค่ไหน